โอเคก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับดาพาดู วันนี้ยังคงอยู่กับเจ้าเหลืองน้อย LOVOL นะครับนะ เจ้าเหลืองน้อย LOVOL FR80 กับทีมงานส.สมชายนะครับนะ <laughs> ยังคงอยู่กับเจ้าเหลืองน้อยอยู่นะครับ เราจะดูเจ้าเหลืองน้อยขุดดินแข็งนะครับนะ ดินดานแข็งๆเลยแข็งเป็นก้อนเลยนะครับนะ กับฟันแหนบของเขานะ <laughs> ฟันแหนบ มันก็สู้ดีนะครับผมนะสู้ดินนี่มันก็แข็งนะแข็งกว่าที่คาดเอาไว้นะครับผมนะ แต่ไม่สู้กับตอไม้นะ <laughs> ถ้าเจอตอไม้กับพวกงัดเศษปูนนี่มันหักเลยครับผมงัดในเดียวก็หักปักไปเลยครับ แต่ขุดดินนี่รู้สึกว่ามันจะสู้งานดีนะครับนะสำหรับเจ้าฟันแหนบ <laughs> ลงไปชั้นล่างก็ดินก็น่าจะเลยสักประมาณ60เที่ยวนะครับผมนะ ก็จะหมดแล้วเพราะว่า ขุดได้ไม่ลึกนะครับนะประมาณ2เมตร ก็สระประมาณความลึกก็ได้ประมาณ2เมตร50ครับผม ประมาณนั้น คือดินแข็งมากนะครับ กับรถที่ตัวเล็กด้วยนะครับผมนะ <laughs> เจ้าเหลืองน้อย เจอดินอย่างนี้ก็เอาเท่าที่เอาได้ครับผมนะเราขุดเท่าที่ขุดได้ เพราะว่า มันก็ได้แค่นี้แหละครับผมนะ <laughs> ไอ้ขุดลึกไปกว่านี้มันก็ไม่ขุดไม่เข้าแล้วครับผมนะ ต้องครูดเอานะครับผมนะแขนเราสั้นนะ เราจะเหลืองน้อยแขนสั้น คือไม่สามารถลากยาวๆได้นะครับผมนะถ้าเกิดเป็นรถที่แขนยาวๆนี่ ลากครูดยาวๆเอามันก็จะลงไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้แขนเราสั้นเราครูดได้แค่นิดเดียวนะครับ ในเสียงก็จะแปลกๆหน่อยนะครับนะ เราถ่ายทำอยู่ในรถนะครับนะเพราะว่าข้างนอกนี่ลมค่อนข้างแรง เราเลยมาถ่าย ทำอยู่ในรถนะครับนะ เจ้าเหลืองน้อยขุดดินแข็งๆดินเป็นก้อนเลยนะครับนะ <laughs> แต่เราเอาไปเทถมสระนะเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าเอาไปเท บางๆนี่เอาดินแบบนี้ไปนี่รถเกรดด่ายับนะครับนะ <laughs> รถเกรดเหยียบไม่แตกแน่นอนนะครับนะ ว่าดินเป็นก้อนมากๆนะ โอ้เจ้าเหลืองน้อย แต่เราเอาไปถมสระนี่ดินอย่างนี้นี่ค่อนข้างเหมาะครับผมนะ มันเต็มเร็วดีนะครับคือเทแล้วสามารถถอยเหยียบได้นะ ว่าถ้าเป็นดินทรายนี่เราเทแล้วเราถอยเหยียบไม่ได้นะ เราได้เทอยู่ที่ขอบสระแล้วก็ให้รถกรีดดันดันไปเรื่อยๆรถกรีดนี่ทำงานหนักนะรถกรีดทีมงานสมชายนี่เป็นรถกรีดเพลาเดียวนะ <laughs> รถเป็นเจ้าเพลาเดียวนะในคลิปก่อนหน้า ถ้าดันระยะไกลๆนี่ดันไม่ค่อยไหวนะครับนะต้องดันใกล้ๆดันลงสระเลย แต่เป็นดินนี่ก็มันก็สะดวกครับผมนะเพราะว่ารถมันสามารถเหยียบได้นะก็คือเทแล้วก็เกรดแล้วก็ถอยเหยียบเลยครับมันไม่จมครับ ดินมันค่อนข้างแข็งนะ เป็นเหมือนหินเลยครับนะ อีกนิดหนึ่งก็น่าจะเป็นหินแล้วครับผมนะถ้าแข็งอย่างนิดหน่อย <laughs> แข็งกว่านี้นิดหน่อยก็เป็นหินแล้วครับ ก็ ขุดไม่เข้านะครับนะฝั่งนี้สูงนะครับ อันนี้สูงเลยคือขุดไม่เข้าเลยครับ ขุดแล้วก็เป็นแบบนี้เลยครับคือ ครูดไม่ได้นะ พี่ไลแกก็ไม่ได้อยากจะเจาะมากมากมากนะครับนะเพราะว่าสงสารเจ้าเหลืองน้อยมันนะครับนะ <laughs> ตัวมันเล็กนิดเดียวนะครับนะ เสียง ดังๆนะ ไอ้เจ้าฟันแหนบนี่มันก็ ดีกว่าที่คิดนะครับนะ <laughs> ก่อนหน้านี่คิดว่ามันจะหักตั้งแต่ โดนแรกๆนะแต่มันไม่หักนะครับผมนะมันสู้มาก แต่เวลาเจอรากไม้มันไปแบบง่ายๆเลยครับโดนปึ๊กเดียวมันหลุดไปเลยครับ แต่ขุดดินแข็งนี้มันไม่หักนะ ขึ้นอยู่กับ คนขับหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะครับนะ ดินเป็นก้อนเลยนะครับนะ ดินแน่นมากดินนี้นี่คือเทแล้วก็สามารถถอยเหยียบได้เลยไม่จมแน่นอนนะครับ โอ้ ขุดแทบไม่เข้านะครับนะ ได้แค่ขูดขูดเอานะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายทำแต่เพียงเท่านี้นะครับนะ ใครรับชมมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ